เศร้าสุดใจ แน็ป Retrospect เปิดภาพนาทีปูแบล็คเฮดบอกลานุกซี่เป็นครั้งสุดท้าย เป็นหนึ่งภาพแทนล้านความหมายใครเห็นเป็นต้องน้ำตาไหลกับภาพของนักร้องหนุ่มปูแบล็คเฮดรดน้ำบอกลาแฟนสาวนุกซี่ที่ป่วยด้วยโรคมะเร็งเต้านมและเสียชีวิตเมื่อกลางดึกในวันที่ 26 มีนาคมที่ผ่านมาล่าสุดค่ะนักร้องหนุ่มแน็ก Retrospect ได้เผยภาพสุดเศร้าพร้อมข้อความสุดอาลัยว่าในห้องมีเพียงตัวแทนจากครอบครัวพวกเรา 5-6 คนบรรยากาศภายในห้องเงียบสงบไร้เสียงพูดใดๆมีเพียงกลิ่นธูปจางๆเสียงอ่านธรรมจากพระถึงน้องที่นอนสวยๆอยู่ตรงหน้าเรายังคงดูสวยสดใสเหมือนทุกครั้งที่เราได้พบเจอกันและผู้ชายคนนี้ผู้ซึ่งรักน้องมากๆตลอด1 ปีเต็มกับการดูแลเอาใจใส่ที่ผ่านมาการเวลาได้พิสูจน์แล้วว่าคนคนนี้รักน้องมากแค่ไหนน้องก็คงรักเขามากเช่นกันแต่น่าเสียดายเวลามันสั้นเกินไปสั้นเกินทันจะตั้งตัวเสียด้วยซ้ำสั้นจนรู้สึกว่าเรายังมองสิ่งดีๆให้แก่กันและกันยังน้อยไปเลยหลับให้สบายนะครับนุกน้องผู้เป็นที่รักของทุกคนไม่มีอะไรต้องพิสูจน์แล้วทุกคนรักน้องมากจริงๆสวรรค์มีพื้นที่รอไว้สำหรับน้องแล้วโชคดีนะน้องกู๊ดลัคพี่แนบเอง dramanews ขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ